สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MALABella Power วันนี้เราจะมาเติมพลังชีวิตให้กับคุณ พลังบวกที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คำยืนยันต่อไปนี้ เป็นพลังชีวิต และเป็นพลังบวกให้กับคุณ ฉันเชื่อว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และทุกเหตุการณ์ทำให้ฉันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเลิกพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ มาทำให้ตัวฉันเองประทับใจ ฉันจะพยายามให้เต็มที่ และจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเป็นได้ การปล่อยวางคนที่ไม่สนใจฉัน ไม่ใช่ความผิด เพราะฉันให้คุณค่าตัวเอง และเลือกเดินต่อไป ในทางที่ดีที่สุดของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า และฉันจะไปสู่เป้าหมายที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันอยู่ท่ามกลางคนที่มีแต่ความคิดบวก และคนเหล่านั้นมีพลังงานบวกสูงกว่าฉัน ฉันก็จะได้รับพลังงานบวกเหล่านั้น เพราะฉันเชื่อว่าพลังงานบวกสามารถถ่ายทอดกันได้ ฉันรู้ว่าเมื่อฉันสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง แล้วสิ่งที่ดีก็จะกลับมาหาฉันเสมอ ฉันเป็นคนยิ้มง่าย และฉันเลือกที่จะหาโอกาสยิ้มอยู่บ่อยๆ เพราะรอยยิ้มของฉันทำให้ฉันและคนอื่นมีความสุข ฉันรู้ว่าเมื่อฉันแสดงความรู้สึกดีออกมา ความรู้สึกภายในฉันก็จะเปลี่ยน และพลังงานภายในของฉันก็จะเพิ่มขึ้น บางครั้งฉันก็ต้องหยุดพักจากโลกภายนอก สิ่งรอบตัว เพื่อพักผ่อน ฟื้นฟูและเติมพลัง และรักษาใจตัวเอง ฉันเลือกที่จะอยู่ห่างจากคำนินทา และเรื่องดราม่า เพราะฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่ชีวิตจริงของฉัน ฉันนับความโชคดีของฉันทุกๆวัน ยิ่งฉันนับความโชคดีของฉันเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความโชคดีมากขึ้นเท่านั้น ฉันหาความพึงพอใจจากภายในตัวเอง และไม่คิดที่จะมีอำนาจเหนือคนอื่น ฉันเลือกรับแต่สิ่งที่ดี เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันรับเข้ามา จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน และมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของฉัน ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เพราะฉันรู้ว่าเป้าหมายของฉันไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองเป็นคนคิดบวก แต่เป็นการเปลี่ยนความคิดลบ ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ฉันใส่ใจในปัจจุบัน เพราะฉันรู้ว่าทุกวินาทีที่ฉันคิดถึงแต่อนาคต ฉันอาจเสียเวลาที่มีค่าในปัจจุบันไป และฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ฉันเลือกใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ โดยไม่ให้มันมาแทนที่การมีชีวิตจริง มันไม่ใช่สิ่งทดแทนในการใช้ชีวิตของฉัน ฉันจะไม่ให้ชีวิตของฉัน กลายเป็นอนาคตแค่เพียงจินตนาการ แต่ฉันเลือกที่จะใช้เวลา และใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าในปัจจุบัน ฉันรู้ว่าการที่ฉันออกห่างจากคนที่มีแต่ความคิดลบ ไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนอ่อนแอ หรือฉันเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นการรักษาสมดุลในชีวิตของฉัน และปกป้องความอ่อนโยนในใจของตัวเอง ฉันคอยทบทวนดูตัวเอง และพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ฉันเป็นพลังงานลบต่อตัวเองและคนอื่นอยู่เสมอ เพราะฉันรู้ว่าวิธีนี้มันจะทำให้ฉันเติบโต และได้รับสิ่งที่ดีกว่า เมื่อมีเหตุการณ์ที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูก แต่คนอื่นรู้สึกว่าฉันผิด ฉันจะเปิดใจรับฟัง และเข้าใจมุมมองของเขา เพราะฉันรู้ว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ฉันจะเข้าใจเหตุผลของคนอื่น เพราะฉันรู้ว่าการเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้เราเติบโต และพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้น ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดี คือการพูดคุยถึงปัญหาของกันและกัน การเปิดใจรับฟัง เป็นเรื่องที่ดีที่จะแก้ปัญหาความสัมพันธ์ เมื่อฉันเจอสถานการณ์ที่แย่ๆ ฉันก็เลือกที่จะพาตัวเองออกมาเพื่อรักษาตัวเอง เพราะฉันรู้ว่ามันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันจะไม่เปลี่ยนใคร แต่ฉันสามารถเลือกที่จะยอมรับ เพื่อให้ตัวเองมีความสงบ และเติบโตในทางที่ดีขึ้น ฉันเชื่อในความรู้สึกภายในของตัวเอง ที่จะนำทางฉันไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันเลือกที่จะคัดคนไม่ดีออกไป เพราะถึงแม้ว่าฉันจะมีเพื่อนน้อย แต่ฉันก็มีเพื่อนที่ดีอยู่ในชีวิตของฉัน ฉันมีเพื่อนฝูงที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ และรักษาคนที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของฉัน ฉันจะไม่ย่ำอยู่กับมิตรภาพที่ไม่ส่งเสริมให้ฉันเติบโต ฉันเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยพลังงานลบ เพื่อให้ตัวเองได้เติบโต และเติมเต็มพลังบวกในชีวิต ฉันเชื่อในความรู้สึกภายในของตัวเอง ที่จะนำทางฉันไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมี และฉันจะใช้ชีวิตด้วยคำว่าขอบคุณทุกๆวัน ฉันเชื่อว่า ถ้าฉันเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำ เท่ากับฉันได้เปลี่ยนโลกของตัวเอง ฉันเติบโตและเปลี่ยนแปลงเสมอ ฉันเลือกที่จะพิสูจน์ความจริงจังของตัวเองกับสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันช่วยเหลือผู้อื่นจากพื้นที่ที่มั่นคงของตัวเอง ก่อนที่ฉันจะยกระดับพลังงานให้ใคร ฉันจะต้องแน่ใจว่า ฉันไม่ได้แลกพลังงานของตัวเองไปโดยไม่จำเป็น ฉันจะปกป้องพลังงานของตัวเองก่อนเสมอ เพื่อให้ฉันสามารถส่งต่อสิ่งดีๆได้อย่างแท้จริง ฉันเป็นผู้ควบคุมพลังงานและอารมณ์ของตัวเอง ฉันเลือกมองโลกในแง่บวก จนพลังงานลบไม่อาจเข้าถึงฉันได้ ฉันมีทางเลือก ฉันมีศักยภาพ และสามารถสร้างเส้นทางที่จะเติมเต็มความสุขและความหมายให้กับตัวเองได้ ฉันคงไว้ซึ่งพลังงานของตัวเอง ฉันเลือกที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของตัวเอง ฉันเลือกวิธีที่ดีและมีสติในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง เพื่อรักษาความสงบภายในและความสัมพันธ์ที่ดี ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข ฉันยอมรับ และรักตัวเองอย่างที่เป็น ฉันไม่จำเป็นต้องไล่ตามแฟชั่นตามฤดูกาล เพราะความสวยที่แท้จริง คือการเป็นตัวของตัวเอง ฉันให้คุณค่ากับความงดงามภายใน ความงามที่แท้จริงมาจากจิตใจ และไม่มีสิ่งใดนอกจากตัวฉันที่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ฉันสนใจในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเลือกที่จะให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง ฉันมองดูคนอื่น เพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจและการพัฒนาตัวเอง ฉันเดินตามเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันใช้ชีวิตอยู่กับการพัฒนาตัวเอง ฉันจะพัฒนาและเติบโตในแบบที่ดีที่สุด โดยไม่เปรียบเทียบหรือแข่งขันกับใคร เพราะฉันรู้ว่าการพัฒนาและเติบโตในแบบของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉันฉลองความสำเร็จของตัวเองในทุกๆวัน ฉันได้ชัยชนะในทุกวันที่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันเลือกที่จะเป็นตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความเชื่อและความคิดของฉันว่ามันจะสำเร็จได้ การคิดบวกคือการเลือกความคิดที่ทำให้ฉันอยู่เหนือความคิดที่จำกัดตัวเอง ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี และเชื่อว่าทุกสถานการณ์สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ หากยังปล่อยให้ความคิดที่จำกัดฉุดรั้งฉันเอาไว้ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่ฉันคิดสามารถเป็นจริงได้ ฉันเลือกที่จะเชื่อความสามารถของตัวเอง และมุ่งมั่นไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ แต่ฉันสามารถเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งนั้นได้ ฉันรู้ว่าความเชื่อของฉันเป็นเหมือนเลนที่ใช้มองชีวิต ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่ฉันเป็นพยานที่สังเกตความคิดของตัวเองต่างหาก ฉันรู้ว่าเพียงแค่ความคิดบวกหนึ่งความคิดของฉันเท่านั้น จะทำให้ฉันใกล้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจมากขึ้นทุกวัน ฉันสามารถหนีไปจากข้อจำกัดทางจิตใจของฉัน ที่กีดกันไม่ให้ความฝันของฉันเป็นจริง ทุกความฝันของฉันเป็นไปได้ ฉันมีพลังในการทำให้มันกลายเป็นจริง ฉันเชื่อว่าความเชื่อของฉันเป็นเหมือนเลนที่ใช้มองชีวิต โลกของฉันเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จที่รอฉันอยู่ ฉันมีพลังในการพูดและสร้างความจริงในมุมต่างๆให้กลายเป็นจริง ทุกคำพูดของฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อว่าเป้าหมายของฉันไม่ใช่การจำกัดความคิดลบ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีการตอบรับกับความคิดลบนั้นต่างหาก ฉันจะไม่ยอมให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้ฉันเชื่อว่าฉันทำไม่ได้ ฉันรู้ว่าฉันมีพลังในการทำทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจ ทุกอุปสรรคที่เข้ามา ฉันสามารถข้ามมันไปได้ ถ้าจิตใต้สำนึกของฉันเชื่อว่าเป้าหมายนั้นเป็นจริงอยู่แล้ว ฉันก็จะใช้ชีวิตไปในทิศทางที่สอดคล้องกับความจริงนั้น และฉันก็จะไปถึงเป้าหมายนั้น ฉันรู้ว่าคำพูดของฉันสามารถทำร้าย ช่วยเหลือ หรือเยียวยา ฉันเลือกที่จะใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยพลังบวกและสร้างสรรค์ คำพูดของฉันมีความสำคัญ ฉันจะใช้มันอย่างชาญฉลาด เพื่อเสริมสร้างชีวิตให้ดีขึ้น เมื่อฉันไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไร ฉันก็จะไม่จมอยู่กับสิ่งนั้น ฉันคือนักเขียนอนาคตของตัวเอง ฉันจะเขียนสิ่งที่ฉันปรารถนา และใช้ชีวิตด้วยเรื่องราวของฉันเอง ฉันรู้ว่าสิ่งที่เป็นจริงในใจฉัน จะเป็นจริงในชีวิตของฉันเอง ฉันมั่นใจในความสามารถของตัวเอง สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน แต่คือสิ่งที่ฉันทำในจุดที่อยู่ตรงนั้น และทำด้วยความตั้งใจ เต็มที่ในทุกที่ที่ฉันยืนอยู่ ฉันกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว ฉันรู้ว่าความท้าทายทำให้ฉันเติบโต เพราะฉันไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ฉันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าทางจะยากแค่ไหน ฉันจะมุ่งมั่น ฝ่าฟัน ฉันเชื่อว่าฉันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่ฉันทำ ฉันจะพยายาม ฉันเลือกสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จในทุกวัน ฉันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่ฉันทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือความเคยชินของฉัน และฉันเลือกสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จในทุกวัน ฉันมุ่งมั่นและลงมือทำจนสำเร็จ แม้ในวันที่ไม่อยากทำ เพราะฉันเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายของฉันอย่างเต็มที่ และความสำเร็จเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ไม่มีเป้าหมายใดใหญ่เกินไปสำหรับฉัน เพราะฉันสามารถทำให้เล็กลงและก้าวไปทีละก้าว ทีละขั้นตอนอย่างมั่นใจ ฉันลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และทุกก้าวที่ฉันเดินนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันเข้าใจในจังหวะชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน แฟน บ้าน รถ หรือเรื่องอื่นๆ ฉันเชื่อมั่นอย่างแท้จริง ว่าฉันจะเติบโต และไปสู่ฝันที่ดีได้ ฉันใช้เวลาของฉันอย่างมีค่าในการทำให้ชีวิตดีขึ้น ทุกการกระทำของฉันนำไปสู่สิ่งที่ดีงาม ที่ฉันสมควรได้รับ ฉันไม่พลาดโอกาสใดๆ ที่จะพัฒนาตัวเองและสร้างชีวิตที่ดีกว่า ฉันใช้ความตั้งใจ และใช้พลังงานของฉันอย่างชาญฉลาด ฉันก้าวข้ามความกระวนกระวาย ความกลัว ความวิตกกังวล ฉันก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ฉันปล่อยวางความกลัว และหยุดด่วนสรุปสิ่งต่างๆ เพราะฉันรู้ว่าความคิดของฉัน มีพลังที่จะสร้างประสบการณ์ชีวิต และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งในชีวิตจะดีกว่าเดิม ฉันยึดมั่นในศรัทธาของตัวเอง แม้ว่าจะมีเพียงฉันคนเดียวที่เชื่อ เพราะความเชื่อมั่นของฉัน คือพลัง ที่จะนำพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันโอบกอดความรู้สึกดีๆ และปล่อยให้ทุกสิ่งไหลผ่าน ไปตามจังหวะของมัน ฉันไม่ต้องบังคับสิ่งใด ทุกสิ่งที่เป็นของฉัน จะมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันรู้ว่าชีวิตไม่ได้สู้กับฉัน เพราะฉันอ่อนแอ แต่มันสู้กับฉัน เพราะฉันเข้มแข็ง มันรู้ว่าถ้ามันให้ความเจ็บปวดแก่ฉัน ฉันจะรู้ซึ้งถึงพลังที่ตัวฉันมี แม้ว่าฉันไม่อาจเห็นเหตุผลในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ฉันรู้ว่ามันมีบทเรียนและโอกาสซ่อนอยู่ ฉันเชื่อว่าในทุกความท้าทายมีความหมาย และฉันจะเติบโตจากมัน ฉันเชื่อว่าการทดสอบที่ชีวิตมอบให้ เป็นโอกาสให้ฉันเติบโต และเตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง ฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทาย และเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดันในการเติบโต ถ้าฉันผ่านไปได้ ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะทุกความท้าทายทำให้ฉันยืนหยัดได้ และเติบโตไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฉันไม่เพียงแค่เรียนรู้จากบทเรียนของชีวิต แต่ฉันพิสูจน์มันด้วยการกระทำและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในตัวเอง ทุกประสบการณ์คือโอกาสให้ฉันพัฒนาตัวเอง และฉันจะใช้สิ่งที่เรียนรู้ มาเป็นพลังในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ฉันมีความมุ่งมั่นที่จะเลือกสิ่งที่ดีต่อร่างกายและจิตใจ ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำในวันนี้ คือการดูแลตัวเอง และส่งเสริมชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ฉันรู้ว่าฉันเกิดมาพร้อมกับความเป็นไปได้ ความสามารถ พรสวรรค์ สติปัญญา ความรัก ความเฉลียวฉลาดที่จะแบ่งปันกับโลกนี้ เพื่อให้โลกนี้ดีขึ้น ฉันมีจุดมุ่งหมาย ฉันเต็มใจที่จะเปิดเผยความสามารถเหล่านี้ และใช้มันเพื่อเติมเต็มชีวิตของตัวเอง ชีวิตของฉันจะดีขึ้น เมื่อฉันมีจุดมุ่งหมาย ฉันพบความหมายและเหตุผลในสิ่งที่ทำ ทุกการกระทำของฉัน เติมเต็มชีวิตด้วยความพอใจและความสุข ฉันมั่นใจในเส้นทางที่เลือก และพร้อมที่จะเติบโตอย่างมีความหมาย ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคือผลของการเลือก และการกระทำของตัวเอง ฉันเชื่อในเส้นทางของตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมีตัวตนด้วยจุดมุ่งหมายอันลึกซึ้ง และเมื่อฉันค้นพบมัน ฉันไม่เพียงแต่เปลี่ยนพลังงานของโลก แต่ฉันยังเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันรู้ว่าเงินเป็นเพียงพลังงานที่ไหลเวียนอย่างอิสระ มันไม่ได้ดีหรือเลว แต่เป็นสิ่งที่ฉันสามารถดึงดูดเข้ามาอย่างง่ายดาย เพราะจักรวาลนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเปิดใจให้เงินเข้ามาเป็นเครื่องมือ ช่วยสนับสนุนฉันในการใช้ชีวิต แต่ฉันไม่ได้ต้องการให้มันมาเติมเต็มฉัน เพราะฉันมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว และฉันเลือกที่จะใช้เงินอย่างมีสติ ฉันเชื่อว่าความสุขของฉันไม่ได้มาจากคนอื่น สถานที่ หรือสิ่งต่างๆ แต่มันมาจากภายในของฉันเอง ฉันเลือกที่จะเติมเต็มความสุขของฉันจากภายในทุกๆวัน